ผมนิยมเวชกามา สมาชิกสภา ผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครเขตสองพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับ ผมเองต้องขอบคุณ คณะกรรมาธิการวิสามัญ พิจารณาศึกษาการขุดคลองไทยและการพัฒนาพื้นที่ ระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้ ท่านประธานครับ ผมเป็นผู้แทน สกลนครจากภาคอีสาน ทำไมผมต้องออกมาพูดด้วย ผมเหตุมีผลท่านประธาน ที่พูดกันเนี่ย ที่ท่านศึกษามา ท่านบอกว่าคณะกรรมาธิการบอกห้าร้อยห้าสิบห้าวันนี่ ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะ ต้องขอบคุณที่ตั้งใจทำงาน แต่ที่ผมออกมาพูด วันนี้ ในฐานะคนไทยคนหนึ่ง จริงอยู่ การขุดคลองไทยคราวนี้ อยู่ในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ห้าจังหวัด อันนั้นเป็นพื้นที่แผ่นดิน ซึ่งพี่น้องชาวใต้อาจจะเสียจะได้โดยตรง ผมเป็นสสอีสาน แต่ก็มีส่วนได้เสียในฐานะเป็นคนไทย ท่านประธานครับ เนื่องจากการขุดคลองไทยนี่ไม่ใช่ไม่ใช่เพิ่งมีวันนี้วันวานนะ ท่านเอ่ยชื่อท่านท่านสาธิตก็พูดไปแล้วในรายละเอียดประวัติศาสตร์ ย่อๆและผมเป็นคนหนึ่งที่สนใจอยู่ในการขุดคลองไทยนี่ ตั้งแต่ยุค ใช้คำว่าขุดคลองคอดกะ ในยุคนั้น ยุคจอมพลถนอมเป็นนายกรัฐมนตรี เมื่อปีสองพันห้าร้อยสิบสอง ผมเป็นคนหนึ่งที่สนใจว่าการขุด ก็มีข่าวมีกระแสออกมาว่าจะขุดไปศึกษา สุดท้ายมามีปัญหาบอกว่าความมั่นคง ถ้าขุดแล้วมีปัญหาในการแบ่งแยกดินแดง วันนี้ผมฟัง ท่านผู้ชี้แจง ก็พูดแล้วอันนั้นยุคโบราณอาจจะมีปัญหา แต่วันนี้มันข้ามช็อตท่านประธาน ท่านผู้ชี้แจงท่านกรรมาธิการทั้งหมดบอกว่ามันไม่มีปัญหาหรอก เพราะคลองที่ขุดไปแค่แค่ สี่ร้อยเมตรเท่านั้นเองมันก็เหมือน กับน้ำเจ้าพระยาสองเท่าเท่านั้น ปัญหาไม่มี ในเรื่องความมั่นคงผมก็ตั้งใจฟังนะ ที่ผมต้องพูดวันนี้เนี่ย การขุดคลองไทยวันนี้เนี่ย ผมดูแล้วมันน่าจะเป็นเรื่อง ของเศรษฐกิจของบ้านของเมือง ท่านประธานครับต้องย้อนไปดูว่า ถ้าคลองนี้ไม่มีความสำคัญ ต่อประเทศไทย คงมหาอำนาจคงไม่พยายามกีดกันไม่ให้ขุดคลองเลยนะ ที่ผมพูดนี่ผมมีหลักฐาน ที่ต้องบอกกล่าวว่า วันนี้คลองตรงนี้ เคยมีประวัติศาสตร์ผม ไปหารือกับท่านเอ่ยชื่อท่านอดีตท่านมนตรีท่านวิสารเตชะธีรวัฒน์ เราก็ได้เอาข้อมูลประวัติศาสตร์มาว่ากัน มันเคยมีสนธิสัญญาระหว่างประเทศสมัยอังกฤษ ยิ่งใหญ่มากอังกฤษฝรั่งเศสยุคสมัยรห้าน่ะ ได้ทำสนธิสัญญากับประเทศไทยไว้ ผมจึงบอกว่าถ้าการขุดคลองไทยนี่ ถ้าทำสำเร็จ หรือแม้ไม่สำเร็จกรรมาธิการชุดนี้คิดขึ้นมานี่ก็ต้องถือเป็นประวัติศาสตร์แหละครับในสภาไทยแห่งนี้เนี่ย ที่ว่าสนธิสัญญาดังกล่าวนี่ เคยมีในประวัติศาสตร์ต้องกลับไปดู อังกฤษเนี่ย ซึ่งเป็นประเทศมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่มากในยุคนั้นกับฝรั่งเศส เคยมีบันทึกบอกว่า ถ้าวิธีการขุดคลองตรงนี้ตอนนั้นอาจจะไม่ใช้เขาว่าคลองไทยจะเป็นคลองอะไรก็แล้วแต่คลองข้อกากก็แล้วแต่ ต้องขอความอนุมัติจากอังกฤษก่อน อันนี้ผมชี้ให้เห็นว่า ถ้าคลองตรงนี้ไม่สำคัญ มหาอำนาจระดับยุคนั้นน่ะคงไม่เอ่ยไว้ในสนธิสัญญา ผมจึงเป็นห่วงต่อไปว่า ถ้าเราไม่คิดก้าวหน้ากว่านี้ประเทศไทย ซึ่งตกกรอบไปกันรอบหนึ่งคือการทำรถไฟความเร็ว รางคู่ ซึ่งยุค ท่าน นายกผู้หญิงคนเดียวของประเทศไทยนี่ ท่านยิ่งลักษณ์นี่เคยคิดจะทำแล้วก็ขออนุมัติเงินกู้วันนั้นบอกทำไม่ได้ต้องไปทำถนน วันนี้อะไรมาเกิดขึ้นท่านประธาน จากเมืองจีนไปจากเมืองลาวไปเมืองจีนเขาทำเสร็จแล้ว ประเทศไทยยังไม่ได้ทำสักเม็ดเดียว อันนี้คือปัญหาต้องย้อนให้เห็นว่าความตกกรอบทางเศรษฐกิจของประเทศไทยมันหายไป วันนี้กับสนามบินที่ยิ่งใหญ่ของจีนที่มาสร้างในเมืองลาว ท่านประธาน ตรงข้ามเชียงของนะ แต่ก่อนเชียงใหม่เชียงรายเป็นสนามบินนานาชาติที่ยิ่งใหญ่มากวันนี้เขาไม่สนใจแล้ว เมืองจีนน่ะ เขาสร้างสนามบินที่ยิ่งใหญ่กว่าเรามากก็เพราะเรายังอยู่ในกรอบจนคิดอะไรไม่ได้ ผมจึงกราบเรียนว่า นี่แหละคือปัญหาที่เรายังอยู่ในมุมหนึ่งมุมอับ ตกกรอบแล้วครับเศรษฐกิจโลกในไทยถ้าถ้าเราไม่คิดถึงว่าถ้าขุดแล้วเราได้อะไรยังไงนี่ ผมจึงคิดอีกมุมหนึ่งว่า เราให้คิดไปกว่านั้นอย่าคิดแต่กลัวเสียดินแดนกลัวเสียเศรษฐกิจอะไรมากมายที่ว่านี่ ประเทศมหาอำนาจเขาไม่อยากให้ทำถ้าเราทำเราอาจจะเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจของโลกก็ได้ท่านประธานผมคิดไปมุมนู้น เพราะมันหลายครั้งหลายคราวแล้วพอทำมาสวไปศึกษามากระตุกตีกลับแล้วใครทำให้เราถูกตีกลับ ผมไม่อยากคิดว่าใครทำอะไรที่ไหนแต่ว่าเราต้องเอาบ้านเมืองเราไปสู่ขอบเศรษฐกิจโลกให้ได้ท่านประธานครับ ผมจึงกราบเรียนท่านประธานว่า ถ้าเรายังคิดเสียน่นเสียนี่ ผมเป็นคนหนึ่งคนไทยก็เสียดายนะครับ เสียดายบ้านเสียดายเมืองว่าเราจะอยู่อยู่ที่แนวหน้าของประเทศในระดับโลกได้หรือไม่ ถ้าตราบใดที่เรายังคิดว่าถ้าไปแล้วเรามีแต่เสียหายแต่เราไม่เคยคิดว่าเราจะได้อะไร ท่านประธานครับด้วยเวลาอันสั้นๆผมคงต้องบอกว่า ผมวันนี้ผมเข้าใจแล้วว่าที่หลายฝ่ายคิดเมื่อ ห้าหกสิบปีก่อนเอาความมั่นคงเป็นหลัก แต่วันนี้ผมฟังกรรมาธิการมาศึกษาแล้วบอกว่าความมั่นคงนี่มันไปไปไหนหรอกครับก็ยังเป็นไทยอยู่แหละ ต้องผมจึงบอกว่าแต่สี่เล่มของท่านที่ทำยิ่งใหญ่มากผมไม่ได้อ่านจนหมดแต่ว่าเปิดดูก็ให้ความสนใจต้องขอบคุณคณะกรรมาธิการที่ท่านอุตส่าห์ทำทำขึ้นมาแล้วก็เป็น วิสามัญชุดที่ยิ่งใหญ่มากขอบคุณมากท่านประธานครับ